เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Castlevania Lords of Shadow Part ที่ ห้า นะครับ ปะเรากลับมาอยู่ที่สำนักงานของโซเบกแล้ว ไปหาไอ้หมอนั่นกันเลยดีกว่า ดูดีว่าจะให้เราทำอะไรต่อ โอเค ไปตามทางไม่มีอะไรให้สำรวจ ไหน ไหนดูดิ นี่ห้องนี้ อ๋อ cutscene เอ้ย เล่นอะไรวะ โซเบก อีเวนแม่งตลกละ
Stop playing around.
เลิกเล่นได้แล้ว
Open it.
เปิดมันซะ อ้าว หล่อนี่ก็แล้ว เทรเวอร์มาอีกแล้ว
You've lost your chaos power.
ท่านสูญเสียพลังแห่งความโกลาหลไปแล้ว
Now the Gorgons have it.
ตอนนี้กอร์กอนครอบครองมันอยู่
Urieli,
ยูริอาลี
Stheno and Medusa.
สเตโน และเมดูซ่า
You're going to need to get it back.
ท่านจะเป็นต้องเอามันกลับคืนมา มา ลูกเราพาเรากลับไปปราสาทอีกแล้ว เพื่อไปตามหากรงเล็บแห่งความโกลาหล โอเค เขาบอกว่าเรายังไม่มีพลังที่จะทำลาย งั้นก็ไปก่อนแล้วกัน นี่ไง สไลด์ สไลด์ฟาด นี่ ฮึบ อ่า เก็บคัมภีร์จากพี่ทหารท่านหนึ่ง แล้วเราก็ไม่อ่านเหมือนเดิม เสียเวลา ไปตามทางต่อเลย ปะ อืม เปิดเครื่องขึ้นมา จะมีมอนไหมครับ ตรงนี้ อืม เหมือนไม่มีนะ ไม่เปิด อ๋อโอเค ไปทางนี้ คาสซี่นี่แกโอ้ย ใครอีกครับเนี่ย ยูริอารี
Beware of the jailers.
จงระวังพวกผู้คุม
They no longer serve their master.
พวกมันไม่ได้รับใช้ท่านอีกต่อไปแล้วเดี๋ยว
Medusa has your king's powers.
เมดูซ่ามีพลังแห่งความโกลาหลของท่านอยู่ อ๋อรู้แล้วนี่สามพี่น้องกอก้อนสินะยูริอารี พี่สาวคนกลาง นี่ไง โอเคถ้ารับใช้เรา ลูกน้องเรานั่นเอง โอ้ยมีของไงครับเนี่ยน่านน่าน แต่ก็เป็นแค่คัมภีร์เฉยๆใช่ปะ อืม ภาคนี้พวกภาคสองนี่ไอ้พวกหลอดเลือดหลอดพลังชีวิตมันต้องเก็บจากไอ้เครื่องที่มัน ดูดเลือดเราเข้าไป อ่า เอ้ยนี่เอานี้ก่อนเนี่ย เรียบร้อยได้แล้ว ฮึบฮึบ ไหนดูเด้ อุ้ยไปโดน เอ่อเก็บแล้วสินะก็ไม่มีแล้วงั้นไปทางนี้ ตามลูกศรไป อืมหืมเฮ้ยนี่ไงเราเจอแล้วไอสิ่งของที่เอาไว้เปิดตรงจุดพวกเนี้ย แมปแรกๆมันมีให้เก็บของอยู่โดยใช้ต้องใช้อันนี้เปิด เอ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรวะมาถึงก็แม่งก็ใส่กูเลย มาถึงมึงก็ใส่กูเลยนะไอ้เวนนี่ฟาดเอ้ยเฮ้ยบล็อก อุ้ย เอาดิเอาดิมาขอเลือดหน่อย ต้องการอ่ะช่วงนี้ นี่ไงฟาด เออกิน เฮ้ยแต่เรามีนี่อยู่นี่หว่าเรามีของของเติมเลือดอ่ะเออลืม ของฟาดไม่แน่ ฟาดนี่นี่เอาเลือดมาให้กูเดี๋ยวนี้ อืม บล็อก เอามา เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยเฮ้ย แล้วจะพังมันยังไงวะไอ้นั่นอะ แตกไปนี่ เออ เละ เละ มา ยังไงต่อ ยังไงวะ เออ อ๋อ ให้มันล่อ ให้มันชน เจ๋ง เจ๋ง ฟัน ฟัน เฮ้ย เฮ้ย โอเค เราก็ต้องล่อให้มันชนต่อดิ อืม ออกมามึงอะ เออ ค้างคาวอยู่ไหนวะ ไป นี่ อ๋อ ใช้ค้างคาวได้ โอเคเลยถ้างั้น นี่ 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 เละ เละไปดิมึง อืม ฟาดอาวุธ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เตี้ยมอต้อพวกนี้ มึง อืม อุ้ย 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 แดกแม่งเลยมันนี่นี่มึงอะ ดูด ดูดเลือดซะ เอ้ย เฮ้ย บล็อกอยู่ อือหือ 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 อะไร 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 อุ้ย นี่มันเตะบอล มันเตะบอลว่ะ นี่เรียบร้อย เละไปมึงอะ ฟาด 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 นี่แน่ เออดิ เฮ้ย เฮ้ย มาออกมามึงอะ เอาไป อืม อืม เฮ้ย มึงอย่าหันไปหันมาดิ ไม่แน่ อือหือ ตายเรียบร้อย มึงถึกเหลือเกิน นี่ นี่แน่ กูไม่เห็นเก่งไปในคัสซีนเลย อือหือ เออ เอาคืนมานี่ มึงอะ ดี แล้วก็ไปตายซะ มึงกล้ามาขโมยของของข้าเหรอ มันไงต้องเท่ด้วยนะเมื่อกี้ โอเคแล้วกุญแจดันเจียนมา มึงมึงอ่านมาขโมยของฉันเขาเหรอ เอิ่ม นี่คือ ยังไปไม่ได้ โอเค งั้นก็ เสียบเข้าไป เปิด อืม ตอนนั้นนี่ ถ้าอยากเล่นเกมที่คล้าย God of War นี่ก็ต้องเกมนี้เลย ระบบคอมแบทเนี่ย อื้อหือ วงกว้าง โอเค ไหนดูดิ เฮ้ย ผมว่าแม่งไปไม่ได้แน่เลย มันดูแบบห่างๆยังไงก็ไม่รู้ งั้นก็น่าจะต้องไปทางอื่นแล้วแหละ อันนี้คือกลับใช่ป่ะ อ่ะงั้นก็ต้องทางนี้ เปิดเดี๋ยวนี้ เออ เปิดซะ ไป เฮ้ย เหมือนมีแสงว่ะ นั่นแสงอะไร ไปทางนี้ได้ ทางนั้นก็ไปได้ งั้นผมลองไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ฮึบ โดด อุ๊ย ใช้เหรียญได้เว้ย อันเนี้ย นี่ผมไปมั่วหมดแล้วเนี่ย โอเค นี่ต้องใช้กุญแจดันเจียนเรามีป่าวะ ไม่มี โอเค งั้นก็ ลงลงก่อน ลงก่อน แต่ผมอยากรู้มากเลยว่ามันจะพาเราไปไหนวะ เนี่ย อันเนี้ย มันไม่ใช่ทางไปอ่ะ เออ งั้นผมขอไปดูก่อน ไหน ขอลองไปดูหน่อยดิ เฮ้ย ดูทรงยังไปไม่ได้ปะเนี่ย อ๋อ จะไปทางนั้นปะโถเอ้ย ผิดทาง เดี๋ยวก่อนเจ้าหมาน้อย รอแป๊บ เออ นี่ไง อ่ะฮะ แล้ว นี่เหรอ เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมค่อยย้อนกลับมา ไหน เอ๊ะ โรงงานเหรอวะ ใช่ไหม เราย้อนมาโรงงาน อ๋อ โอเค งั้นงั้นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ว่าไม่ใช่แล้ว เออ ไปไปไปกลับกลับ เพราะว่าเราก็ยังไม่มีของที่เอามาไปเอาพวกไอ้ของที่บางอย่างที่เราไปไม่ได้อะ เรายังไม่ได้อะไรมาใหม่เลย เดี๋ยวไปกลับมาที่หลังแล้วกัน ฮึบ ไป เจ้าหนู พาข้ากลับเถอะ เรียบร้อยวาร์ป ไอ้นี่ก็ชวนกูกลับบ่อยเหลือเกิน โอเค ฮึบเออ อ่ะงั้นไปตามทางเขาดีกว่าปะ เราไม่ทะเลทลายแล้วเสียเวลา เอ้ย อ้าว ก็ต้องทางนี้ไม่ใช่เหรอ เออ นี่ไง เออ ฮึบ อืม นี่แน่ นี่แน่ แล้วคืออะไรวะ โอเค นี่เหรอ คงใช่แหละ มีทางเดียวแล้วนี่ เอ้ย ใจเย็นไอ้หนุ่ม อ๋อ ห้ามลงไปต่ำเกินอย่างนี้ว่าโดนความร้อน โอ้โห เออ อ่ะ แล้วก็ทางนี้ อือหือ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 เออ โอ้โห เกือบ ดูเลือดดิ ต้องกินไอ้นี่ละมั้งไอเทม อะไรอีกอะ มาแก้ว อือหือ เดิน เดินธรรมดาไม่ได้ไงวะ มึงก็ยืนเฉยๆได้นี่
Stheno.
สเตโน อ๋อ อีกคนนึง นายท่าน
I saw your sister.
ข้าได้พบน้องสาวเจ้า ยูริอาลี ข้ารู้ว่าท่านกำลังตามหาอะไร
Free the dwarf.
แต่มันอยู่กับเมดูซ่า ปล่อยคนแค้ออกมา เขาสามารถช่วยท่านได้ แล้วมึงไม่ไปเอาเรียกน้องสาวมึงมา ให้กูไปตามหาเองอีก โอ้ย ไอ้พวกนี้ อืม ลงไปน่าจะมีมอน งั้นผมไปทางนี้ก่อน มา โอเคครับ หลอดเลือด แจม โอเคแล้วก็ต้องลงแล้วทางนั้นนะ มาดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเวนพวกนี้อะไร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  อืมอืมอืม อืมอืมบล็อกบล็อกดิ อุ้ยแม่งแม่งใส่เกราะว่ะเฮ้ย หันหลังเหรอวะ ฟาดฟาดดินี่แน่นี่แน่นี่แน่ อือหือไอเวนนี่ เออ มึงมึง ไอพวกตัวเตี้ยทั้งหลายนี่แน่ ฟาดเดี๋ยวกินต้องกินเลือดหน่อยละ กินเลือดพวกมันเนี่ยมา เอาไปแดกหนึ่งทีมานี่ จ้วงเอาหัวใจออกมา ดูดิเพิ่มเยอะปะ เฮ้ยได้อยู่ เออโอเคเลยอะ มึงอีกคนหนึ่งแล้วกัน อย่าให้เสียของเลย เฮ้ยได้เทมอีกแล้ว ได้มาอันนี้ ช่วยเราค้นหาของ พวกความลับที่อยู่ใกล้ๆตัวโอเค อันนี้ปลดล็อก พวก skill เราให้เต็มเป็นระยะเวลาหนึ่ง แบบใช้ได้ทุกท่าอย่างนี้ไหม ขึ้นขึ้น เอาไว้รอที่มันแบบยากจริงๆอ่ะค่อยใช้พวกไอเทมพวกนี้ มาละจ้าไหนคนแคระคือใครหนอ หืม มึงดูคุ้นๆนะ มันคือไอ้นี่ป่ะมันชื่ออะไรวะ ไอ้ภาคแรกอะที่มันชอบมาป่วนขโมยของขโมยพลังเราอะไอ้ชูปาคาร่า ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนเดี๋ยวมึง ไอ้ตัวป่วน โอเคไปต่อทางนู้น ปะ นี่แน่ เฮ้ยมีของให้เก็บ ไหนดูดิใช่ไหม นั่นไงใช่จริงด้วยไอชูปาคาบ้า ไอเวนที่ชอบขโมยพลังเวทเรา มึงจำกูได้ไหมตรงนี้ตรงนี้ น่ะนายท่านของข้า โอ้ช่างเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่และไม่คาดคิดเลยนายท่านของข้า อะไร ข้ารับใช้ผู้ต่ำต้อยนี้จะสามารถรับใช้ท่านได้อย่างไรบ้างนายท่านเมดูซ่า
Medusa. Where can I find her?
ข้าจะหานางได้ที่ไหน ข้ารู้ว่านางที่ใดนายท่าน ถ้าข้าเป็นอิสระจากคุกนี้ ข้าสามารถช่วยท่านหานางได้นะ
Try any one of your tricks,
ถ้าเจ้าคิดจะเล่นตุกติกแล้วก็
and it'll be the last thing
มันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เจ้าได้ทำในชีวิตนะ นายท่านจะไม่เสียใจเลย นายท่านผู้เปี่ยมเมตตา มึงอย่ามาตุกติกไอ้เตี้ยมึงจำกูได้ไหมภาคแรกมึงทำอะไรกูเยอะเหมือนกันนะ ปั่นประสาทกูเก่งจริงนี่ไง ชูปราคาบ้าจริงด้วย ไม่รู้ใช่ตัวเดียวกันกับที่เราเคยเจอเปล่า ได้เดี๋ยวกูปล่อยมึงก็ได้ นายท่าน ท่านต้องช่วยปล่อยข้าลงไป กลไกอยู่ตรงข้ามประตูทางออก โอเค ตรงข้ามประตูทางออก ไม่เป็นไรเราไปตามลูกศรเดี๋ยวก็รู้เองอะ นี่ไปทางนี้แล้วก็ พอจะรู้แล้ว ไม่ยากเท่าไหร่หรอก นี่ นี่ อ่ะ เชื่อม เชื่อม ไปเก็บอันนั้นด้วย อืม โอเค ไหนดูดิว่าหลอดอะไร ครบแล้วยัง ครบแล้วดิ นั่นไง เยี่ยม เออ ไปดิ แล้วไงต่อวะ อ๋อ ไปฝั่งนู้น เอ้ย เกือบล่วง เกือบล่วงปะโถ เออ กูรู้แล้ว อ่ะ นี่ทางนี้สินะ นี่เหรอ ไม่เปิด งั้นก็อันนี้ อืม <laughs> เดี๋ยวเพิ่งดีใจ ตอนนี้เชื่อมกรงเข้ากับสะพาน เชื่อมกรงเข้ากับสะพาน เอ่อ คือเอาสะพานไปตรงกรงมันอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ ลองดูแล้วกัน ก็ไปตาม โอเค แค่นี้ เออ นำกรงไปยังเครื่องทำลายผนึก เครื่องทำอ๋อฝั่งนั้น อือฮึ อือฮึ นี่ไง ไปไปเออ เรียบร้อย ออกมาอีเตี้ย
My lord, my
นายท่านของข้า นายท่านผู้สูงศักดิ์ขอบคุณขอบพระคุณสำหรับความกรุณาอันหาที่สุดไม่ได้ข้าไม่รู้จะขอบคุณท่านได้อย่างไรจึงจะ เพียงพอ
You gave me your word.
เจ้าสัญญากับข้าแล้ว
Make sure.
จงรักษาสัญญานั้นให้ดี
Horse? My prince, of course.
แน่นอนอยู่แล้วนายท่านแน่นอน ดูดิจะช่วยอะไรมันไง เฮ้ย <laughs> มึงเล่นอะไรเนี่ย เอ้าแม่งเปิดได้ด้วย เปิดได้เฉย
I hope I have pleased you, Excellency.
ข้าหวังว่าทำให้ท่านพอใจนะ
Get out of my way. Whatever you say, my prince.
ส่ายหัวไป ให้พ้น ทุกอย่างตามที่ท่านบัญชาในท่าน
With your permission, Majesty,
หากทรง โปรดในท่าน
I would like to reopen my humble shop
ข้าขออนุญาต เปิดร้านเล็กๆ ของข้าที่นี่ในปราสาท
here in the castle. For your own personal needs.
เพื่อการใช้สอยส่วนตัวของท่านโดยเฉพาะ
Um,
เอ่ อหากท่านทรงโปรดอะนะ
with your leave, sir, you can count on a most
ท่านสามารถมั่นใจได้ว่าทุกสิ่งที่จำหน่ายข้าจะลด
generous discount on all articles for sale.
ราคาให้ท่านอย่างงดงาม
I hope to be of service to you,
ข้าหวังว่าจะได้มี โอกาสรับใช้ท่านโอ้ผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลัง
O great and powerful one.
อวยเก่งนะมึง อ๋อมันจะเปิดร้านในปราสาทเราเว้ย โอเคมีส่วนลดให้ก็ดิว ก็ได้อยู่ อืม เปิดมานี่ ไป วิ่งเลย เอ๊ะ งั้นผมขอตัดพาไว้ที่นี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันครับผม